สองคนกันมานี่คือบอสใหญ่ เออมาพอนนท์ขึ้นมาทางนี้ นี่คือบอสใหญ่นะครับ ผู้ดูแลทั้งหมดของบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่าสะออนไหม
เฮ้ยเป็นอย่าง
สะออนลูกสาวจะได้ไหม
เราก็ลูกสาวคนใดเป็นลูกสาวคน
ทั้งทั้งบอลทั้งเบิร์ดนั่นแหละแต่ว่าโดยเฉพาะนั่งน้อยๆก็มู
นี่ มันเป็นอย่างที่ปากเป็น
ป้าดเพิ่นคือเว้าเก่งคือเพิ่นคือเว้าดีเพิ่นคือเว้ามวนนวลดี
ตะกี้มันบอกว่าเป็นเด้ มันมาอยู่น้ำพอมันโดน
นั่นแหละ
เออ
ฟังพอจนว่าเออพอคือจะบ่ได้เว้าเพิ่นเว้าเบิดแล้ว ไม่
เดี๋ยวนี้แต่ตั้งอือก็หือว่าข่อยเดี๋ยวนี้อยู่น้ำกัน
เออสะออนหลายที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับ
ครับ
ทุกๆคนที่มาสานฝันวันนี้ครับเอาก่อนอื่นผมลุงโจครับสวัสดีครับ สวัสดีศิลปินสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับวันนี้ถือว่า เป็นวันสำคัญ อีกมือหนึ่งสำหรับคนที่จะมาสานฝัน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผู้ใดหลายๆคนที่สิเข้ารอบ นะครับ มีวันนี้ นะครับถึงมีวันนั้นเนี่ยอย่างพี่ป๋อมแปมพี่มิวหรือหลายๆคนนะครับพี่ป๋อมแปมมีวันนี้ถึงมีวันนั้นนะวันนี้ที่พี่ป๋อมแปมที่มาปีที่แล้วเนี่ยอ่าก็มายืนบนเวทีนี้แหละแล้วก็ถือว่า มือนี้ก็ มาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ด้วยการอบอุ้มเกื้อกูลหนุนคำของแฟนๆที่ส่งเสริมสนับสนุน นะครับ ผมในฐานะนะฮะผู้ดูแลองค์กรภาพรวมไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง นะครับเมื่อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคน ที่จะมาร่วมเข้าสู่บ้านสาวน้อย เอาตรงๆมีคนทักสมัคร มีคนทักมาเป็นพันเลยนะครับ จากมือรับสมัครมา เออแต่ว่า ผู้เขารอบ หรือผู้กันกรองจากผู้เพิ่นก็อยู่ในกลุ่ม นะครับหรือคนที่มา walk in หน้างานเพิ่นก็มาคือเฮาสิ่งสำคัญคือเฮาอยากได้คือคนที่มีใจอีหลีคนที่หอบหัวใจที่จะมาอยู่กับบ้านสาวน้อยเพราะว่าสมมุตินี้ผมก็เว้าเว้าเสมอว่า ต้องการคนที่มีใจมาสู่น้ำกันหรือคนไหนหมดฤดูกาลแล้ว คนไหนที่บ่มีสัญญา ขอตั้งแต่อยู่น้ำกันให้จบฤดูสวยงาม ฉะนั้นก็คือ ขอบคุณ คนที่นั่งอยู่นี่นะครับ ที่มาที่จะมาสานฝัน แต่ว่าส่วนสิเขารอบว่าเขารอบ ถึงวันนี้ ยังไม่เป็นวันของคุณ มือหนากับนี่ครับ หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวทีนี้อาจจะอาจจะไม่ใช่เวทีของคุณ อย่าท้อ พ่อโจส่งพลังใจนะครับ หลายวงยังมีอีกหลายเวทีหลายวงให้ลูกๆนะครับ ได้เดินตามฝันขอให้ทุกคนตั้งใจจริงแม้นบ่อยู่สาวน้อยแพงวงอื่นก็มีว่าแต่ได้อยู่น้ำหมอลำขอให้ทุกคนตั้งใจเจตนาลมตัวเองที่จะสานฝันของตัวเองอยู่คณะใดก็ดีหมดแต่สำคัญอยู่ที่ตัวของเจ้าของที่จะยืนหยัดตามเจตนารมณ์ของเจ้าของอยู่ในวงการนี้สาวน้อยแพงไม่ได้เงียบนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็คือเราลุยงานหนังภาพยนตร์เรื่องไทยอ้อส่วนเบื้องหลังยังทำงานอยู่ครับทั้งสาวน้อยหนึ่งทั้งสาวน้อยสองนะครับขอบคุณทุกๆเจ้าภาพครับว่าผิดหวังครับเบื้องหลังยังทำงานแต่ว่าผมนำเสนอก็คือแค่ในเรื่องหนังเพราะว่าเรื่องหนังมันเป็นวาระใหญ่มากในตอนนี้เรายิงจอมือเขามากครับนับถอยหลังอีกขามือเท่านั้นฝากแฟนๆที่เมืองไลฟ์สดในตอนนี้เพราะว่าสิเป็นทั้งนั้นเพจ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนที่ YouTube นะครับแล้วก็ที่เพจอีกจังไรครับขอพลังจากทุกๆคนครับหนึ่งบัตรหนึ่งใบหลายคนไม่ได้เข้าร่วมหนังสิบปียี่สิบปีสามสิบปีขอกันครับขอพลังจากทุกๆคนร้อยกว่าบาทที่จะเข้าไปเมืองหนังครับคงบนเรือบางแรงครับเป็นกำลังใจให้คนสั่งงานครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ไม่ได้เมืองเฉพาะคนอีสานครับไม่ได้เมืองเฉพาะวงหมอลำสาวน้อยแพงคณะเดียวครับเป็นหนังของหมอลำทุกวงแล้วก็เป็นว่าอะไรของคนอีสานแล้วก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีของเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องดูได้ทุกภูมิภาคฉะนั้นคือนะครับสนับสนุนหนังไทยน้ำกันครับเมืองแย่งกันวันนี้ต้องขอบคุณแม่เอมี่ด้วยเด้อแม่เอมี่นะครับดูแลลูกเต้าซอยกันแล้วได้ยินข่าวว่ามาเหมาก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่าทั้งขนมทั้งน้ำด้วยอ่าก็เอาที่ตังนั่นแหละว่ามาแย่งลูกเต้าแล้วก็พี่สอนนะเด้อเอามาข้อมาฝากเออดีใจที่งั้น จี โอ วัน จี โอ ทู เออเอาพวกปิ้งไก่มาฝากนั่นละนะจอยกับบับไก่เออหลายๆคนนะครับเดี๋ยวสาวน้อยสองสิเป็นไปแบบไหนครับอยากฝากผู้จัดการวงสองนั่นนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ผมคิดว่าคาดว่าจะว่าผิดหวังเลยครับปีที่แล้วว่าผิดหวังนี่หมอลำตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่างานนี่ว่าธรรมดาเลยครับบางคนก็จะบอกว่าเออหมอลำงานบ่หลายไม่ใช่งานไม่เยอะนะครับแต่ถ้าคุณมาเปรียบเทียบกับหมอลำสาวน้อยแดงมันก็ต่างครับแล้วก็ไทม์ไลน์ของหมอลำที่ตั้งใหม่นี่ผมถือว่าปัญหาน้อยมากสำหรับผมนะหมอลำวงที่ประคองตัวเองมาแล้วก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบกว่างานลูกเต้าเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับจนจบฤดูกาลส่วนการไปการมามันเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติของวงการไอ้ทางเอฟซีสาวน้อยผู้อยู่เขาต้องส่งเสริมกำลังใจกันให้กำลังใจผู้อยู่เนาะนะครับเอาปีนี้สาวน้อยสองสิเป็นไปแบบไหนครับฟังจากผู้จัดการครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ผมกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับผม ศิลปินเถ่าเติบ
เขาเอ่นว่าวัยบุตรนี่เด้ยังได้เป็นผู้จัดการนี่สมมติว่ามันก็เป็นผู้จัดการบ่ได้เด้
อ่า ครับ แม่นครับ
ดูแลน้อง
จริงๆจริงๆแล้วต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากบอสโจนะครับที่ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ที่แรกมาซิบรับดอก แต่ว่ากับ มันในเมื่อ มันได้มาแล้วก็ต้องได้ลงไปพร้อมๆกันนะครับ จริงๆแล้วผมเห็นงาน ผมไม่ค่อยพูด ผมจะทำทำทำ แล้วก็ทำตามที่องค์กรสั่ง องค์กรไปทิศทางไหน เราต้องไปทางทิศเดียวกันบ่แมนว่าองค์กรไปทางใต้เจ้าไปทางเหนือ รับรองไม่รอดครับ ต้องไปตามคำสั่งของผู้บริหารเท่านั้น เพราะว่าเพราะผู้บริหาร คิดมาดีแล้วเพิ่นจะบอกเพิ่นจะเบา อย่าขัดกันนะครับผม และที่สำคัญที่สุดครับกฎระเบียบต้องเป็นกฎระเบียบนะครับผม รับรองว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เจอผมแน่นอนครับ อ่า ต้องตามกฎระเบียบ และที่สำคัญที่สุดผมมอง มองลำเพลินโชว์ว่ายังอ่อน อ่อนเรื่องโซเชียล
นี่
ผมพร้อมที่จะกระหน่ำโซเชียลในปี หกแปด หกเก้า นี้ครับผม เพราะว่าลูกเต้าคอยร้ายได้ปีนี้
นั่น
ผู้ใดบ่ไทยกูดาอย่างเดียวครับผม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหมิว ไม่ว่าจะเป็นปอมแปมทุกคนต้องทำงานนะครับผม
มาหันเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหมู่
แมน
หมู่บ่ไหล
ครับผม
พ่อเพิ่นยกกล้องมาแล้วหมู่บ่เอานำจังซี่หมู่เล่นคอนเทนต์บ่เป็นนำ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยยกแย่งไปเลยบัดนี้
ครับยกแก๊งมา รับรองว่าปีนี้ปังแน่นอนสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณเจ้าภาพประมาณ แปดสิบเก้าสิบ งานแล้วครับตอนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ฝากไปถึงน้องๆที่เขามาเมื่อนี้ทุกคนมีความฝันต้องมาด้วยใจเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่หนึ่งหรือสอง คุณคือสาวน้อย ไม่ว่าหนึ่งหรือสองเพราะว่าองค์กรเดียวกัน ขอให้ถึงฝั่งฝันทุกคน
เฮา เฮาคือครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
บ่อยากให้ไปฟังคำ คำที่ยุแยงตะแคงรั่วของคนที่ไม่หวังดี
ครับ
นะครับศิลปินไม่ได้ทะเลาะกันแต่ก็จะมีคอมเมนต์ที่มันลบๆไปยุแยงตะแคงรั่วกันขอให้ลูกทุกคนมีสติ
ครับผม
สัมปชัญญะในการร่วมงานร่วมวงในการใช้ชีวิตของการปฏิบัติงานอยู่กับสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง
ครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับผม ผู้จัดการใหม่รับรองว่าไปถึงงานก่อนเพื่อนทุกงานแน่นอนครับปีนี้ <laughs> บ่ต้องถามหาเว้ยอันหมอลำมาไปไปหอดก่อนมูครับทำแบบไหนก็ทำเหมือนเดิม
ครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้น้องฟ้าใส
ครับ
ฟ้าใสก็ได้คุยกับพ่อแล้วนะครับถ้าฟังด้วยเหตุและผลต่างๆก็สรุปก็อยู่ด้วยสาวน้อยลำเพลินโชว์เหมือนเดิม
สุดยอดครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด
ฝากแฟนๆมาแย่งลูกสาวอีกเด้อ
ฝาก
ลูกเต้าถือว่าศิลปินคุณภาพที่กำลังเป็นเพชรเม็ดงาม อ่าเป็นต้นกล้า
ครับ
นะครับที่กำลังกำลังเรียนรู้กำลังหัดเรียนรู้กับประสบการณ์ต่างๆเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับอนาคตเขาอาจจะเป็นนางเอกต่ออีกก็ว่าได้ฉันคือปักหลักให้แน่นแล้วชีวิตเขาก็จะดีเอง
ครับผมขอให้มีสติอยู่กับโซเชียลให้ได้บ่แมนว่าไปล่ำอย่างเดียวเด้
นะครับ
มันมีหลาย
อ่า
ๆ อย่างที่อยากให้ทำแล้วก็คุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับผม ผมเห็นงานนะครับ ผมเห็นงานนี่ไปล่ำนี่ ผมบ่ค่อยได้มาเลยน้ำหมู่ ทำไม ผมมีรถตู้ทำไมผมมีบ้านหลังละล้านกว่ามีเงินฝากเป็นล้านสองล้าน เพราะโซเชียลบอกได้เลยครับ ให้ขยันนะครับผม ครับ
ฟังไว้
ครับ
นะครับลูกๆเต่าๆสุขุสุขคน